ด่านทดสอบสำคัญของทั้งคู่ครับ อูดเบดอันเซนเจอกับทางบราซิลเอกเมืองนนท์ในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบแปด ศึกวันลุมพินีเปิดหัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ คู่นี้มีความสำคัญอย่างไรก็แน่นอนนักชกไทยของเราอย่างบราซิลเนี่ยจะต้องเจอกับทางอูดเบดอันเซนนักชกวัย ยี่สิบ ปี ชาวปากีสถานเนาะอูดเบดสูงราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และเขาชนะมาต่อเนื่อง สี่ ไฟต์ไฟต์แรกเขาเปิดตัวชนะน็อกเพชรสินชัยคิงบอลลูภูเก็ตในศึกวันลุมพินี เก้าสิบ แล้วก็ต่อด้วยการชนะคะแนนเอกฉันท์ชนะคูเชนซาโลมอฟวันลุมพินี หนึ่งร้อยห้า และก็มาชนะเพชรนาเคียนในศึกวันลุมพินี หนึ่งหนึ่งห้า และก็ชนะอีกครั้งในศึกวันลุมพินี หนึ่งสองหนึ่ง ชนะเพชรนาเคียนสองไฟต์ติด ในขณะที่บราซิลของเรานั้นฟอร์มอาจจะไม่ได้สวยหรูมากเพราะว่าสามไฟต์หลังเขาชนะสองแพ้หนึ่งก็มีตั้งแต่เริ่มแพ้นะนับตั้งแต่ไฟต์แพ้แล้วกันนะปีที่แล้วปีที่แล้วเขาต่อยในศึกวันลุมพินี เก้าสิบหก เขาแพ้ ที เค โอ สิงห์ธนวัฒน์นกยีลาดกระบังยกที่สองแล้วก็ค่อยมาชนะคะแนนเหล็กก้า บี เอส มวยไทย ส่วนไฟต์ต่อมามาแพ้คะแนนไม่เอกฉันท์แพ้คาซานโซโลมอฟไฟต์ล่าสุดชนะ ที เค โอ ซูฟิอานเมจูบี้ นี่คือฟอร์มที่เราเห็นกันแล้วว่าโอเค เราก็มีทั้งชนะน็อกได้แล้วก็แพ้ได้เหมือนกันในขณะที่อูดเบด ฟอร์มหลังสามไฟต์เนี่ยเขาเป็นการสู้แบบครบยกทั้งนั้นจุดสำคัญเลยที่ผมเห็นอาวุธของอูดเบดคือจังหวะออกหมัดเป็นชุดครับบนบนลำตัวเตะขาจะเป็นแนวๆนี้นะถ้าใครสังเกตนะต่อยหมัดซ้ายขวานะข้างบนก่อนแล้วค่อยลงมาล้วงลำตัวแล้วก็ค่อยเตะขาตามไปเป็นอาวุธการออกแบบเป็นชุดบราซิลเองก็พยายามทำลูกนี้อยู่เหมือนกันในช่วงหลังๆแต่ด้วยจังหวะมวยต่างๆนานาโอเค ความหนักความแรงยังไม่เท่าไหร่คู่นี้ถ้าให้เปรียบเทียบในเรื่องของรูปร่างช่วงชกก่อนเลยอูดเบดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอายุยี่สิบ บราซิลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอายุยี่สิบเท่ากันเลย ต่างฝ่ายต่างก็หวังกันมากๆในการแจ้งเกิดในต้นปีนี้อยู่ที่การฟิตซ้อมล้วนๆเลยผมไม่ได้ดูว่าบราซิลจะเหนือกว่าและผมก็ไม่ได้ดูว่าอูดเบดจะเหนือกว่าเรามากมายอะไรแม้ว่าจะชนะมาสี่ไฟต์ก็ตาม อย่าลืมว่าไฟต์หลังๆที่ชกกับเพชรนาเคียนผมดูว่าเพชรนาเคียนอาจจะดูช้าๆลงไปบ้างแต่ว่าความเก่าเพชรนาเคียนมีเนาะ ประมาทไม่ได้ไฟต์เปิดตัวถ้าใครได้เห็นอาวุธนะฮะในศึกวันลุมพินี เก้าสิบ ที่เขาน็อกเพชรสินชัยในยกหนึ่งเนี่ย ถือว่าเขาเปิดตัวได้สวยในจังหวะที่แทงเข่าต่อยหมัดซ้ายอ่ามีหมัดซ้ายแล้วก็แทงเข่าอย่างเงี้ยที่ตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมดูว่าเขายังอัปเกรดตัวเองขึ้นมา อีกขั้นหนึ่งวันนั้นเจอเพชรสินชัยผมดูเพชรสินชัยไม่ คือร่างกายสู้อูดเบดไม่ได้นั่นแหละแล้วอูดเบดมามันก็เปิดตัวสวยเลยหมัดซ้ายอ่ะอาวุธสำคัญที่เราต้องระวังคือหมัดซ้ายแล้วก็การออกเป็นชุดอ่าประมาณสักคอมโบสี่ดอก ต่อยบนสองครั้งต่อยลำตัวหนึ่งครั้งแล้วก็เตะตามอันนี้เป็นคอมโบปกติอันตรายก็คือหมัดซ้ายนั่นแหละ ในขณะที่บราซิลเราเห็นอะไรบราซิลเนี่ยหลังๆพยายามเสริมหมัดขึ้นมาแต่ผมเห็นสิ่งที่ดีขึ้นของบราซิลคือนิ่งขึ้น พยายามแบบ พยายามไม่อวนเอ็นไปตามคู่ต่อสู้เนาะฟอร์มรวมๆของบราซิลชนะห้าแพ้สามเขาแพ้ใครบ้างมีแพ้สมานชัยไฟแพ้สมานชัยในแพ้เก่าจริงพอเจอกับมวยไทยสไตล์ใกล้ๆกันก็ไปไม่เป็นแต่เราผ่านระดับแบบมวยถึกๆอ่ะอย่างตุยลินทัศน์อย่างเงี้ยก็ผ่านมาแล้วเหมือนกัน แล้วก็ไฟเนี้ยจึงเป็นไฟสำคัญจริงๆคู่นี้เหมือนจะชิงกันเกิดเลยแฟนมวยมองไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้แต่นี่คือการประกบกันขึ้นมาแล้วนะครับศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยสามสิบแปดชกกันวันศุกร์ที่สิบหกมกราคม มกราคมนี้ครับ รอชมได้เลยบราซิลถือว่าเป็นดาวรุ่งที่ทำผลงานได้ดี เคยได้โบนัสก็เคยได้มาแล้วนะครับโบนัส สามแสนห้าหมื่น เนี่ยถือว่าต่อยผ่านตาบอสชาตี แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะเขาบอกบราซิลเนี่ยปราบนักชกต่างชาติได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจากการพบคู่ชกต่างชาติสี่ครั้งเขาชนะได้สามครั้งแพ้แค่คาซานโซโลมอฟตอนแพ้คาซานเราแกะได้ว่าบราซิลจะแพ้มวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าซึ่งตอนนั้นมันแข็งแกร่งต่างกันจริงๆคาซานเขาถึกด้วยเขาเดินชนเราได้เขาเร็วกว่าเรา แต่ว่าหลักๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้เร็วกว่าเรามากนะผมดูว่าไฟนั้นที่บาคาซานเบียดชนะคะแนนบราซิลเนี่ยอาจจะได้ลูกแข็งแรงก่อน เผลอๆคู่นี้อาจจะได้กลับมาเจอกันใหม่นะครับคาซานกับบราซิลเนี่ย การที่บราซิลเจอกับอูซเบย์ในไฟต์นี้ถือว่าเป็นการวัดกึ๋นกันอีกครั้งแล้วกันว่าใครจะดีกว่ากันบราซิลยังแน่นอยู่หรือเปล่าจะปราบนักชกต่างแดนได้อยู่หรือไม่แล้วก็รวมทั้งเป็นประสบการณ์ให้นักชกจากจังหวัดกระบี่คนนี้ได้ลับคมฝีมือนะฮะเพื่อพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นไป เหมือนกับว่าบราซิลบอกจะตามรอยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะอยากจะเป็นแชมป์โลกในรุ่นพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์แนวๆนี้เลยส่วนอูซเบย์เนี่ยแน่นอนว่าเขายังไม่เคยแพ้ใครผลงานก็การันตีแล้วเขาว่าไม่ได้แพ้นักชกสไตล์ไทยก็หวังว่าเราจะหยุดสถิติของเขาได้อะครับ
แฟนมวยท่านไหนยังไม่มีกลุ่มส่งราคามวยครับเป็นกลุ่มส่งราคามวยฟรีกลุ่ม ไลน์ ไลน์ Open Chat ส่งราคามวยผ่านทาง ไลน์ กดแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเป็นกลุ่มฟรีพูดคุยกันผ่าน ไลน์ Open Chat ทุกคนสามารถพิมพ์ได้แล้วก็จะแจ้งเรทราคาในกลุ่มมีรูปร่างก่อนชกเนื้อตัวนักมวยเรทราคาบทวิเคราะห์ฟอร์มหลังครบทุกอย่างในกลุ่มนี้เลยครับเป็นกลุ่ม ไลน์ ราคาส่งราคามวยฟรี แอท ยี่สิบสี่ พี วาย ครับกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ เข้ามาได้เป็นกลุ่ม ไลน์ กลุ่มฟรีครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ในกลุ่มนะครับ